โอ้
สำหรับอย่างนั้นเหรอ
ใช่ละอันนี้ดีป่ะ
โอ้โห
นี่คืออะไรเยอะจังเลยอ่ะโอ้มันเยอะจังเลยอ่ะ โอ้
โอ้โห
ไม่ได้อยู่นะโอ้ย
เออนี่อันนี้อะไรอันนี้คือนับอะไร
เออมึงเดี๋ยวกูเรียงก่อนกูเรียงก่อนอันนี้อะไรดีวะขึ้นหิ้งไหมขึ้นหิ้งเลยเอ้ยออสการ์เลยไอ้เหี้ยอันดีแต่ไม่สุดนะนี่
เออ
อันดีได้อันเดียวปกติดี
อ่ะดีดีดี
อ่ะอันนี้ก็ มันเฉพาะทางอ่ะ
อ่ะเฉพาะทาง
โอ้ย
โอ้กระเพาะเลยไหมล่ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้แม่งกาก
โอ้โห
อันนี้
โคตรกาก
โคตรกากอันนี้ไม่เคยดูอ่า
ไม่เคยดูไม่เคยดูไม่เคยเออไม่เคยดู
อ่าโอเคเออเออนี่นี่โอ้ยมันพิษ
อันนี้น่าจะเฉพาะทางเปล่าวะ
เฉพาะทางไหมกูไม่ค่อยดูอ่ะมัน
เออเฉพาะทาง
เออมันพอกลุ่มอ่ะอันเนี้ย
เอ้ยอันอันนี้ก็แบบ อืม
โอ้ยอันนี้อ่ะนี่
ดีนะเออก็ดีนะโอ้โหเรื่องนี้เป็นยังไงแล้ววะ
แล้วกัน กูก็ไม่ดูนานละไอ้เหี้ยไม่ได้ติดตามต่อมันมันขายหญิง
โอ้ย ก็ดีอะก็ดีอยู่
อ่ะอันดีแล้วกันโอ้ย
โอ้โห นารูโตะ
เอาอะไรตกขึ้นหิ้งไป
ขึ้นเลย
เหี้ย
อืมอันนี้ก็
อืมเอ้ย
หนัก
เอ้ย
กากจริงเลยวะ
กระสุนมาจากกลอน
โคตรกาก
โอ้ยอันนี้ภาคเด็กอะ
ภาคเด็กเอ้ยภาคเด็กก็โอเค
เอ้ยสนุกสนุกโอ้ย
เฮ้ย ไมฮีโร่ขึ้นเลย
ยูเม ยูเมอันนี้ขึ้นหิ้งเลย
โอ้ยดราก้อนบอลอ่ะไม่เคยดูภาคนี้วะนี่ภาคอะไรเนี่ย
จะที ภาคภาคไหนนี่อืมภาคที่ออกเป็นจนภัยอะภาคลิงแดงอะร่างร่างลิงแดงอะ
อ๋อร่าง
เออ
แม่งกลายร่างเป็นลิงแดงเหรอ
อันนี้เป็นไงโอ้ยภาคแซดภาคแซด โอ้ยโกหังฝังโลกด้วยนะเอ้ยในภาคซุปเปอร์ ภาคซุปเปอร์ ลงมาก่อนนะอ่าอันนี้ภาคเด็ก
ไอ้เหี้ย
เด็กไป โอ้ยแบ็คโคเวอร์
คัฟเวอร์
แบ็คโคเวอร์
มันขนาดไหนวะมันก็ดีอ่ะมันก็ดีนะ
ก็ดีนะแต่ยังไม่สุดมันโชเนนทั่วไปว่ะเฮ้ยไอ้เนี่ยไอ้โน้ตเห็นแล้วน้ำแตกเลยเฮีย
สลาม เอาเฉพาะทางไปแล้วกันนะ
เออต่างโลกเนาะอันนี้ก็ภาคแยกมันเอาไปอยู่ด้วยกันเลย
เดี๋ยวไอ้นี่อะไรเนี่ย
ภาค
มีภาคแยกด้วยเหรอ
เอามีโอ้ย
โอ้โหซอสอาร์ต
อยู่ไม่เตโตกากือโตเต
แฟรี่เทลอ่ะไม่ได้ดูนานแล้วแต่แรกๆมันก็ดีนะ
อันนี้เทล อืมมันแบบแนวมิตรภาพลงล็อกอย่างเดียวเลยโอ้ย
โอ้ย
ฟูเมทัลอัลเคมิส
โอ้ยอันนี้หนังค่อนข้างจะดีนะ
อันนี้อันนี้เลยนี่เลยโอ้ย
สุดยอด โอ้ยรีซีโร่เหรอ
ไอ้เชี่ยมึงดูจบยังมึงดูจบยัง
เอ้ยยังไม่จบแต่เขาว่าหลังๆพระเอกเก่งขึ้น
โอ้ยไม่ธรรมดาเลยแหละชายคนเนี้ย
แน่นอนแถบนี้ไม่ธรรมดาแล้วล่ะเขาไม่ขี้ตายเร็วอ่ะ
เออ เฮ้ย แกไม่ตายตัวเลยนะฮะ
来いよ、見えざる手。
อันนี้มันบันทึกมรณะมึงเคยไหมมึงเคยไหม
มึงเคยดูเรื่องนี้เหรอ ไม่เคย
บันทึกมรณะไอ้ที่มันจะเป็นเนี่ยไอ้เนี่ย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 คุณไหมคุณไหมมึงก็เคยเห็นแหละไอ้เหี้ยที่มันจะบันทึกโทรศัพท์เนี่ยแบบว่าโทรศัพท์มันขึ้นเมลมาเว้ยว่าเฮ้ยมันจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตข้างหน้า
เคยเห็นผู้หญิงแต่ไม่เคยดู
น่าเป็นว่าอืมเฉพาะทาง
ว่าไง
อืมค่อนข้าง dark เลยแหละ
เอาเฉพาะทางอะ
โอ้ย Hunter x Hunter
โอ้ย
ได้ฟูฟูมิชิเมเต
โอ้ ย โอ้ยโก
โอ้ย
เฮ้ยกูว่าเรื่องนี้ดีนะ
ไอ้ร้องไห้ไหมมึงดูร้องไหมมึงร้องไหม
กูยังกูกูยังโอเคอยู่เรื่องนี้
โอเคอยู่กูร้องเลย
ยังโอเคอยู่
โอ้ยพุกาโล
ผู้การโลพังงาเอ้ยแต่กูว่าหลังๆแม่งออกไม่ค่อยดีว่ะ
มาละ
ภาคหลังๆอ่ะ
กล้าคิดว่าไงว่าพุกาโล
ใช่ไหม
เฮ้ย
ไม่เคยดู
กล้าผู้กล้าผู้กล้าโลอะหลังๆแม่งไม่ค่อยดีว่ะ
จัดเหรอ บูกาโลอ่ะกูให้แค่ดีว่ะ
เฮ้ยอันนี้มันภาคแรกนี่ใช่ป่ะ
เอาผ้าทั้งหมดรวมรวมไม่หมดอ่ะ
รวมแม่งออกอ่ะ
รวมหมดเหรอ
งั้นกูให้ดีเฉยๆอ่ะ
เออดีก็ได้ดีนะ
อ่ะดีใช่ โอ้ยดึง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 
เฮ้ยอันนี้ค่อนข้างสุดยอดนะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
อันนี้เทียบกาว
อันนี้วาเลวาชาโดว์การ์เด้นนะ
เฮ้ยขึ้นหิ้งขึ้นหิ้ง
เรื่องนี้ไม่เอาเรื่องนี้ขั้นเทพนะเรื่องขั้นเทพ
เราว่าแล้วนี่เดี๋ยวเราเพิ่มมาก่อนดีมากโอ้สไปแฟม
สปายแฟม
ไปแฟมเหรอกูให้ดีมากอยู่อ่ะ
สปายแฟมในเรื่องมัน
ยังไม่มีอะไรมาก
เฉยๆวะเฉพาะทางไหม
มันเออมันก็แบบเรา slow life อยู่นะ
ไม่ ต อนนี้มันยังไม่มีอะไรเว้ยไอ้เหี้ย
เอ้ยมึงอ่านมังงะมาเหรอ
เฮ้ย
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ยจูส
เฮ้ย
โอ้ย
ไคเซน
โอ้ย
เรื่องนี้ค่อนข้างจะดีนะ
เฮ้ย
อีมาเดโม
ค่อนข้างจะดีนะ
น้ำกุลิโไอ้เหี้ยขึ้นหิ้ง
มีมาริโมะเซนเซนะ
ไอ้มันแบบใจนะไม่นับมังงะแล้วกันเอาเอา
แต่ถ้าเป็นมังงะแล้วก็คงให้แบบโคตรกากเลย
โอ้ยโอ้ยเอ้ยถ้าเป็นมังงะแล้วก็
เออจริงเอ้ยอย่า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 
เอ้ยยังไง เอ้ยอันนี้พาราไซพาราไซ
ช้าก่อนสหาย
พาราไซ
พาราไซเดชา
กูว่าดีมากนะ
มันก็มันก็ดีนะกูว่าเรื่องนี้มันโอเคเลย
ใช่ไหม
ดีนะเหี้ย
เออเออสมัยก่อนสนุกดีโอ้ย
โอ้ยเชนซอแมนนี่สุดยอด
โอ้ยแฮปปี้แฮปปี้แฮปปี้เด้เฮ้ยมันสนุกดี
เอาตัวเนาะขึ้น
เอ้ยอันนี้
มันโซน
หิ้งไอ้เหี้ยอันเนี้ย
ก็สนุกอันนี้ก็สนุก
ขึ้นนี่ไง
ไว้ขึ้นหิ้งอ่ะ
ภาคล่าสุดโคตรสนุกอ่ะโอ้ย
ไอ้บีดเหรอ
ดี
บีดอะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยก็ดีนะ
ยังไม่ถึงขั้นว่ะ
สู้นาโตะไม่
แต่มันดีแต่
เอ้ยอันอันนี้อันนี้มันภาคสง
ได้อ่ะ สู้นาโตะไม่ได้
เออ
สงครามไม่เหรอเฮ้ยแต่สงครามมันดีอยู่นะ
สง
อืม
สงครามพันปีเหรอเลือด
สงคราม เออสงคราม
อืม
พันปีเหรอ
มันปี
แต่ถ้าเทียบกับเรื่องข้างบนแล้วมันเฮ้ย
เอาดีมากเลยแล้วกัน
โอ้
อีกนิดนึงอะ
โอโอเวอร์ออโอเวอร์ออ
ย โอ้ยเทสึกะเดโช
เรื่องอะไรวะ
เดี๋ยว
ไอ้นี่ไงไอ้ซายุอ่ะไอ้นั่นไงที่บ้านบ้านบ้าน
เฮ้ย สายุอ๋อ อ๋อที่ไอ้แกมชอบ
อ๋อไอไอซายูที่เป็นโกนหนวดนะ
เออที่บีมชอบอะเห็นบีมน้ำแตกเลย
เฮ้ย
กูให้แค่ดีเฉยๆว่ะไอ้เหี้ย
เออไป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 อันนี้เมใจมันเคยดูป่ะ
อะไรวะ
โอ้โห
เรื่องอะไรอะมีรูปไหม
เอาเอารูปดิ
เอาเอาพิมพ์เหี้ยอะไรกูเนี่ย
โอ้
พิมพ์พิมพ์พิมพ์
ดีไหม
อีเวนต์จุดไหน
นี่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 
อ๋ออ๋อไอเรื่องนี้ที่กูบอกมึงไงก้า
อาลาดินนี่เหี้ย
ที่กูหาตั้งนานเลยไอ้เหี้ย
ไอ้โคตรหนัว
อ๋อ อลาดินเหรอกูไม่เคยดูอ่ะ
สรุปสรุปไอ้เหี้ยนี่เป็นใครเป็นพระเอกกันแน่เนี่ย
นี่พระเอกไอ้สัตว์อาลาดินเนี่ย
กูไม่เคยดูอ่ะเหี้ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่พระเอกนะแต่คนเก่งไม่ใช่อ่ะไอ้เหี้ยนั่นไอ้หัวหัวน้ำเงินอ่ะเฮ้ยไอ้เรื่องนี้
เก่งไอ้เหี้ยนี่เก่ง กูว่าดีมาก
ไม่รู้ว่าแต่แม่งโหดดีแม่งโหดดี
โอ้ย
โอ้ย
ซาลาลาลาซีดาซาดาซีซีดา
อะไรสัตว์ เออ
มันจะพลาดไปได้ยังไงวะ
โอ้ยเจ็ดบาป
เจ็ดบาทฟูลเคาน์เตอร์เหรอ
เฮ้ยแต่กูว่าเนื้อเรื่องมันโอเคนะถ้าเป็นเจ็ดบาปอ่ะ
เฮ้ยกูว่าชอบนะ
กูชอบเนื้อเรื่องเจ็ดบาปนะเว้ยแต่ว่า
ไอ้
<laughs>
เฮ้ย
เอาฮาเลยเยอะ
กูกี้กูไม่
เวลิเติ้ลเบียร์เอเดียดัตเนาะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตาถลนเลยไง
อันนี้ราชาปีศาจนะ
โอ้ยตา
เอ้ยนี่แกใช้ฟูลเคาน์เตอร์มากเกินไป
อย่าฟูคเตอร์ซินโดเอาไม่ดีก่อนเฮ้ยอันนี้นี่นี่มันเคยดูป่ะมันเคยดูป่ะนี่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 
เอ้ย
เฮ้ยเคยเคยเคย
เฮ้ยเอ๊ะ
เยอะหนุกนะหนุกนะ
เอ้ยเดี๋ยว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 มีรูปไหมมีรูปไหมขอรูปเรื่องเต็มอ่ะไอ้เหี้ยเหมือน
สนุกสนุกสนุก
นี่นี่
เคยเลย
นี่มึงเอาเนี่ยนี่
ไอ้พระเอกมันใช้หมัดอะหมัดหมัดลมอะ
เออหมัด หมัดลมอ่ะแม่งต่อยต่อยกับพวกดาบชนะด้วยนะ
ใช่ปะ
แป๊บนะ
นี่เรื่องนี้
ไอ้เหี้ยผมไม่เหมือนจะไม่เคยดู
นี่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  ไม่เคยดูก้ากูว่ามึงนั้นแตกเลยกูน้ำมึงน้ำแตกเลยเนี่ยเนี่ยดู
หรือเปล่า
ไอ้
ดู
เป็นไปได้ยังไงวะ
ก้าที่ ที่ไอ้ตอนแรกเอ้ยมันไปเจอได้ไงวะกูจำไม่ได้ละ
เอ๊ะ เอ๊ะไอ้เหี้ยเอ๊ะคุณคุณละไอ้เหี้ย
เนี่ยกูชอบกูชอบคนนี้ชอบ เนี่ยเปิดดูเลยอ่ะ
ไอ้ไอ้ที่ห้ามโดนหน้ากากอะ
เออนี่นี่
เฮ้ยเหมือนกูเคยดูแล้วไอ้เหี้ยเนี้ย
เออใช่เรื่องนี้แหละ
เฮ้ยแต่นานมากอะไอ้เหี้ย
นานดิกี่ปีแล้วเนี่ย
แต่มันมีภาคเดียวนี่
ภาคเดียวภาคเดียวมันทำโปรโมทนิยายมั้ง
กูไม่รู้มันจบยังไงลืมแล้วเหี้ยแต่กูมันก็โอเค
ไอ้โคต่อยไอ้ครูครูแบบวะพี่สาววะสักคนเนี่ยแหละ
เอ่อ โอเคเคยดู
อ๋อเออเออใช่ใช่มันเออตอนมันต่อยกับใครไม่รู้
ด
เอาเอาดีพีอ
หรือว่าดีมากดีวะ
เอาดีแล้วกันเอาดีเอาดี
ดีพอ
เออดีพอ
ไม่เคลียร์ผมโอ้ย
ใช่เป็นเรื่องเก่า
ไม่เคยดู
สไตล์เดอะบอทไอ้ไอ้นนท์น้ำแตก
เอ้ย
เฮ้ย
เลยไอ้เนี่ยไอ้นนท์เห็นน้ำแตกเลย
เฮ้ย
กูว่าเรื่องเหี้ยนี่มันไม่มีอะไรป่ะมันแค่ชิงพลังปะ
ใช่ไหม
ไลท์เดอะบัตเหรอ
มันเป็นแวมไพร์แบบ slow life อ่ะแต่มันแต่มันมีถึงสี่ภาคเลยนะไม่รู้ทำไม
อ่ะก็เหี้ยแล้วมันมีเยอะกว่านั้น
อ่ะฮะใช่เหรอสี่ภาค
สี่ภาคบวก โอ วี เอ
สี่ภาคอ่าลองดูดูนี่อ้าวมันประกาศฉายภาคมันประกาศหน้าภาคหกแล้วเนี่ยแต่ว่ามีภาคมีห้าภาคเหรอ
ใช่เหรอวะ น่าจะไม่ห้าก็หกอ่ะกูเคยเปิดดูอยู่
เอาเป็นว่าช่างแม่งแล้วกันโอ้ยนี่ไงภาคห้าไอ้เหี้ย
อืม
ไม่งมีโคตรเยอะอ่ะ
ทำไมมันมันไปไกลจังวะมันหนุกเหรอวะไอ้เหี้ยกูดูไปกูเฉยๆมันแค่มันมัน
เอ่อ
มันก็แนวแบบ พระเอก
แวมไพร์ทั่วไปอ่ะ
เออ
เอา
เอาไปเฉพาะทางไป
เอาเอาเอา
ดีก่อนเนาะไม่เฉพาะทางเหรอโอเค
ว่าทางเหรอไหม
โอ้ย
เราจะให้ดีทุกอย่างไว้เอ้ย
อาคาเมะเหรอ
เออเมกาคิว
เฮ้ยเรื่องนี้
อีโตชา
พระเอกมันเท่ไอ้เหี้ย
เออแม่งเท่จริงไอ้เหี้ย
เรื่องอะไรอะกูให้แค่ดีมาก
เหี้ยอะไร
เอาจริงปะช่วงแรกสนุกมากเลยแม่สามสามตอนห้าตอนต้นอ่ะ
โอ้
ไม่แล้วภาพมันสวยด้วยไง
เออใช่ไหม
เออภาพภาพมันก็
แต่หลังๆอ่ะมัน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 เล่า
มันก็สวยจริงอะ
เนื้อเรื่องมันนี่ไง
นานอ่ะแล้วจู่ๆแม่งก็แบบพระเอกก็ลืมทำจำเหี้ยแล้วแล้วก็ตัด
เออมึงมึงมึงเมื่อไหร่มึงจะตีกันเมื่อไหร่มึงจะตีกันอะ
กูค่อนอยากให้ไปทางเฉพาะทางด้วยนะเนี่ยไอ้เหี้ยแต่เอาดีก่อนแล้วกัน
น่าดีกันนะจะสนุกอยู่เฟส
เอาดีนะ
เรดเหรอไอ้เหี้ย
เฟดเลยเหรอ
โอ้ยภาคนี้
ขึ้นหิ้งสิวะรอเหี้ยอะไรเอ้ย
ถ้าถ้าภาคนี้ก็โอ้โหไม่นี่เลยสเตอร์ไนท์ไอ้เหี้ยโอ้ย
เอ้ยภาค
โอ้ย
ไอ้โหไอ้แกมไอ้แกมแบบ
โอ้โห
กูให้แค่ดี
หัวซีดซาดเลยอ่ะ
ชอบเลย
มากกว่าไอ้เหี้ยหลังๆแม่งออกทะเลอ่ะ
เราไม่นับภาคสุดท้ายโอ้ย
ภาคเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยขึ้นหิ้งดีรอ
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเชี่
เหี้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ยแต่แต่ว่ามันมันหลอกกูอะเมื่อไหร่มันจะมาอะมันหลอกกูนะ
ย โอ้ยมันมาแล้วนะ
เดี๋ยว
มันหลอกกู
มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วปูสิคุง
ไม่ไม่ไอ้ไอ้
ปูสิคุง
ใช่เหรอ
ปูสิคุงประกาศแล้วนะ official confirm ปูสิคุง
เฮ้ย
wake up bro
เฮ้ยมาเร็ว
เออ
เมคอัพโบ ทำไมเรื่องเรื่องนี้คุ้นๆจัง
เอ้ยนี่บัตรซีบัตรซีก็ไม่เคยดูป่ะไอ้มึงไม่เคยดูป่ะเนี่ย
บุหลัด
ไม่อะการ์ตูนเก่าไม่เคยดูอะ
มึงไม่เคยเห็นเลยเหรอ
เฮ้ย
ไม่เคย
เดี๋ยวกูโชว์ให้มึงดู
แล้วดูเราเปิดรูปมา
บัตรซีเลือดสาดเลยอ่ะนี่ฉากนี้อ่ะงำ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 เลยไอ้เหี้ย
อือหือ
เฮ้ยเลือดเป็นเลือดเลยเหรอ
งำงำงำเลยเออกูไม่กล้าดูดูไม่จบเลยดูตอนแรกกูกูโดนคิกเบตไอ้เหี้ย มึงดูดิไหนเลือดวะฉากนั้นไหนเลือดไหนไหนไหนมึงดูดิมึงดูดิไหนเหี้ยไหนเลือดวะ
ไม่มีอ่ะอ่ะ
เออแล้วกูเข้ามาดูกูเข้ามากูเจอฉากพวกนี้ไปอ่ะกูร้องเลยเนี่ยมึงดูดิ
มาก่อนดิ <chuckles>
เย้
เฮ้ยมัน เฮ้ยมันโหดจังวะ
เออเอาไปชอบผ้าทางไปเด็กไอเด็กพวกซาดิสน่าจะชอบอันนี้คืออะไรไมกี้อ่ะ โอ้ยเฟดอิริยา
<chuckles> ไมกี้เหี้ยใส่ถุงมือไอ้เหี้ย
โอ้ยเฟดอิริยาเฉพาะทางไปโอ้ยเฟดแกนออเดอร์
เฮ้ยเฟดแกนออเดอร์
เยี่ยมแม่งเฉพาะทางอ่ะดูยากว่ะโอ้ย
ครับไฟป่า
เชี่ย อันนี้มึงต้องดูนะมึงจะดูถ้ามึงเคยดูเฟดภาคนี้มึงเคยดูนะเว้ย
ไม่รู้อ่ะไอ้เหี้ยกูชอบโจรไอ้เหี้ยขึ้นหิ้ง
เออใช่ไหมใช่ไหม
อันนี้
แม่งอย่างมันนะเหี้ยเฮ้ยอันนี้มันนั่นนี่เสน่ห์ของสาวบ้าน
ไอ้ไอ้นี่มันตะกร้าเปล่าวะ
ตะกายเหี้ยเลยนี่
แถวบ้านเหรอ
ไอ้มัน
อันนี้นี่
ไอ้ที่มันเป็นแมวปะไอ้ที่มันเป็นสัตว์อะแมวหมา
เออเออนักสัตว์
เออ
เหี้ย
นักสัตว์นี่
นั่นแหละ
นั่นแหละ
นี่เสน่ห์เข้าบ้านไอ้เหี้ย
นักสัตว์อ่ะ
ไอ้ไอ้นี่มันตะกร้าเปล่าวะเอออันนี้ก็อาจจะเฉพาะทางแบบ
ไอ้เชี่ยนี่เหี้ยเลยเนี่ย
slow life นิดนึง
กูดูนะแต่กูดูไม่จบอ่ะไอ้เหี้ย
เอาจริงป่ะตั้งแต่กูรู้ว่าไอ้เหี้ยนี่ไม่ใช่พระเอกกูตัดทิ้งเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยมันจะหลอกทำไมอ่ะมึงปูมาตั้งภาคหนึ่งเลยนะเว้ยแล้วมึงก็หักเหลี่ยมอ่ะไอ้เหี้ยเอาเอาเอาไปดีพอไปดีพอ
อืมดีเปล่า
โอ้ยอันอันนี้เย็ดผ้า
เออเนื้อเรื่องไม่เหมือนกัน โอ้ยเย็ดผ้าเอ้ย
ครับ
เฮ้ยเอาเอาไปเอาไปกู
เอ่ อ
เรื่องนี้ก็ดี
ไม่เคยดูอ่ะเอาเอามึงเอาไปมาไหน
กูดูนะแต่กูคิดว่า
มาสู้อาเรียได้ไหมเอาอย่างนี้ดีกว่า
ไม่ได้
ถ้างั้นกูให้ดีเฉยๆอะ
อ่า
เออไม่สามารถว่ะเรื่องนี้
ไม่สามารถ
มัน
ไม่สามารถสู้คุณอาเรียได้นะ
มันเหมือนไปไม่สุดแล้ว
โอ้ย โอ้ยกระสุนวิ่งกระสุน
โอ้ย
โยโย่ฮา
วิญญาณนะอยู่ๆ
คิเดะ
คุโชะ
เขาโชว์ไงเขาดีอ่ะ
เฮ้ย
กูว่ามันสู้ฮันเตอร์ไม่ได้อันนี้มันโอ้ยโยฮันรีเบิร์ด
ฮันเตอร์ขึ้นหิ้งรอรอเหี้ยอะไรอะ
โยฮันรีเบิร์ด
โยฮัน
ขึ้นหิ้งเฮ้ยแต่แม่ง
กูดูไม่จบไอ้เหี้ยแม่ง มึงดูมึงเอา
แม่งเฉพาะทางว่ะกูให้เฉพาะทางนะไม่แต่กูให้เฉพาะทาง
มึงดูจบด้วยเหรอกะ มันอึดอัดอะดูแล้วอึดอัดอะไอ้เหี้ยอันนี้อะไรเนี่ย
โอ้โหไอ
ไอ้นั่นปะไอ้นั่นปะอะไรนะไอ้ที่เทียนมันเคยดูอะไอ้นี่แหละไอ้ปลาหมอน่ะอะไรนะ
ไอที่เรื่อง
ชามันคิงไอ้เหี้ยโอ้ยคนชนเทพมันคิดว่าไงวะ
โอ้ยโอ้ยกูว่าเรื่องนี้สุดยอดเลยนะเขาว่าเขาจะมาแล้วนะภาคต่อไปเขาจะมาแล้วนะ
เอ่อ
เขาเปลี่ยนสตูดิโอด้วยนะ
ดีมากหรือว่าขึ้นหิ้งเนี่ยแหละ
เป็นซีโอแล้ว เอาดีมากไปดีมากนะดีมาก
ดีมากก่อนถือว่ามันยังไม่จบไง
เอ้ยเอาล็อกโฮไลซอนเอาจริงปะมึงพลาดแล้วถ้ามึงไปดู Sword Art Online ก่อนอะไอ้มันจะเป็นโลกเกี่ยวกับเกมเว้ยแต่ภาพมันเก่าแหละมันจะเป็นโลกเกี่ยวกับเกมแบบเชื่อมึงแบ่งบทเลยบทบาทเลยแบบอันนี้แบบสายคิดคำนวณพระเอกอะแล้วแบบนิซินเนี่ยโอ้โหแบบเชี่ยคือวางแผนอะไอ้สัตว์แม่งแบบ
เฮ้ย
เชี่ยมึงกูดูไอโนโคจิไปต่างโลกอะ
เฮ้ยอันนี้อากิโตะ โอ้ย
โอ้ยอืมเอาไปดีมากพอที่นี่แมงมุมเนี่ย
อันนี้อะไรเนี่ย แมงมุม
กูไม่เคยดูอะ
กูให้เฉพาะทาง
กูดูแลคินอันนั้นไม่เนี่ย
ไม่เพราะมันเนี่ยไอ้เหี้ยภาคเหี้ยนี่แม่งตัดไปตัดมากูไม่ค่อยชอบด้วยแหละ
เออมันชอบตัดแบบเออไปตรงในถ้ำบ้างมึงขึ้นไปนู่นบ้าง
โอ้ยไซคิ
กาว
โคตรหายยังโคตรหาฟูเมทัลพานิกอะไรวะเนี่ย
รอเหี้ยอะไรกาวดิ กาว
เฮ้ย Fullmetal เหมือนกูเคยดูเรื่องนี้เลย
ไม่เคยดูอะ
เมื่อกี้เฮียอะไรอันนี้คืออะไรเนี่ย ว้า
โอ้ย
โอ้ยชักปืนจิกเลย เอ้ยปัญญาอ่อน
กูว่ากาว
เขาต่อยกันเลย
กูว่ากาว
ไอ้ยปัญญาอ่อนโอ้ย เอ็กเซเวอร์
Accel World
ขึ้นทิ้งไปไม่ต้องมาพูดมากเลย ไอหมูอ้วนไอหมูเบย์
<chuckles> เอ่อ
บัตเลอร์แบ็ค
เฉพาะทางไหมไอ้เหี้ย
มึงเคยดูอ่ะ
ไอไอที่มันเป็นผู้ชายเป็นคุณหนูใช่ไหมล่ะ
เคยเคยเคย กูดูไปสองมันมีกี่ภาคไม่รู้แต่กูดูไปภาคหนึ่งอะจบแน่ๆ
ใช่ใช่ มันหรอวะ
ไอ้เหี้ยแม่งเฉพาะทางเหี้ยๆเลยนะเว้ย
โอเครีเวนเอ้ยกูแนะนำไอ้ไปดู
อืมมึงอย่างเลย
เออเรื่องนี้กูดูเฮ้ยกูสนุกดีนะ
อ่าเอาไปดีมากค่ะน่าเอ๋น่าดิสเตนเกตไม่เคยดูแต่เขาบอกว่าขึ้นหิ้ง
ดู
สไตล์เกตเหรออ๋อเฮ้ยกูว่าสนุกสนุกอันเนี้ยอันนี้หนุกสไตล์เกตอะไอ้เหี้ยที่โนตชอบอะอันเนี้ย
เฮ้ยไหนๆกดนี้ก็เอ้ยมึงลองซูมเข้าไปดิเหมือนกูเคยดูเลย
ก็จะดูอยู่นะก็จะดูหลายทีละมันเลื่อนหลูเวลาปะ
ยังไม่เคยดูอ่ะ
มันไม่ใช่ loop อะไอ้เหี้ยมันเหมือน
อ่าขึ้นหิ้งไปก่อนเดี๋ยวโดนด่า
มันไม่ใช่ loop อะมันไม่ใช่ loop อะ
มันเลื่อนหลูเวลาปะ
มันไม่ใช่ loop อะ
โอ้ยอินุมะไอ้เหี้ย
ดูมา
พวกอิรุมะมัน
กูว่าจะเอากาวอะ
เหมือนเหมือนกาวอ่ะ
เก่าไหม
กูอยากให้กาวแต่มันก็ดีนะ
มันดูเออมันบางตอนมันมีเหี้ยอะไรเลยแต่บางตอนมันก็ดีแบบดีไปเลย
เออบางตอนไม่สนุกเว้ยเฮียเอากาวเอากาว
อากาไปก่อนนะ โอ้
แอมแบบบาร์บี้เกิร์ล
เฮ้ยเรื่องนี้กูเคยดู
เหี้ย
เรื่องอะไรวะ
ไอ้นี่ไง
มัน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 ก็เหมือนต่างโลกที่มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
โอมิโอจิพี่ต่างโลกอ่ะไอ้เหี้ย
เออ
เออ
อ๋อไม่เคยดูเรื่องนี้ว่ะ
เอาง่ายๆเลยพระเอกเทพแล้วมันก็มีโอมิจิแค่นั้นอ่ะแค่นั้นพระเอกเทพอ่ะไอ้เหี้ย
เออเขาเขาว่าเขาเป็นจอมมารนะ
โอ้ย อุ้ย
เฮ้ยกูว่าเรื่องนี้แม่งพระเอกแม่งโคตรเก่งเลย
ขึ้นหิ้งกันดีมากกูคิดอยู่
แต่กูไม่ได้ดูในเรื่องต่อแล้วนะ
ภาคสามอ่ะมันจะเป็นกูว่ายิ่งทำมันยิ่งแบบข้อมูลมันเยอะอ่ะข้อมูลมันเยอะเกินไปว่ะ
งั้นให้มึงตัดสินใจเลย
มันเล่า
เออ
มันเล่า airtime เล่าไม่พอมันต้องตามนิยายอ่ะเอาไปดีมากพอไป
โอ้
เหี้ย
เรื่องอะไร
โห
แป๊บนึง
วะโอ้ยเทพเทพอยู่ยะปะน่ะ
โอ
เอามึง
ไอ้เหี้ย
้ย
ไม่เคยดูเหรออะ
โอ้ยอ้าวผิด
ไม่เคยมึงอาจจะไม่อาจจะไม่เคยดูแต่กูดูแล้วนะ
เทพเทพอยู่ยะปะเหี้ยถ้ากูจำไม่ผิดอ่ะอันนั้นอ่ะที่เขาชอบเนี่ย
ไอไอไอที่แบบตอนมันมันมันแบบมัน คือมันอ้วนใช่ไหม
เออใช่
ไม่เก่งเลยอะ
ชี้ เหี้ยแม่งแม่งผลิตออกมาได้ยังไงอ่ะไอ้เหี้ย
เนื้อเรื่องมัน
ควินละเกินเฮ้ยถ้าไปนับ
เฮ้ย
เฮ้ยไอไอที่มัน
ภาคสองแล้วก็
เฮ้ยอันนี้
เป็นเด็กใช่ไหม
ขึ้นหิ้งขึ้นหิ้งไอ้เหี้ย
ถ้าไปนับภาคสองแล้วก็อืมเอ็มม่าถ้าเธอรอดไม่ได้โอ้ยม็อบไซโค
เออ
กาวเว้ยเหี้ยเหี้ยกูม็อบอ่ะ
เฮ้ยมันสนุกนะมันกาวมันกาวภาคแรกเว้ยหลังๆมันเป็นภาคสองอ่ะเอาจริงนะสู้กับคนพลังจิตเว้ยแต่ส่วนภาคสามมันเป็น
กูให้
ภาคสามนี่มัน
ขึ้นหิ้งกับดีมากอ่ะกูคิดอยู่
สนุกดีนะ
กูนั่งดูตอนเรียนไอ้เหี้ย
อ๋อใช่ภาคสามมันจะเป็นอะไรวะเกี่ยวกับม็อบเองอ่ะม็อบม็อบเติบโตภาคสามอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแม่งอย่างบ้าเลยอะไรนะใครใครเหยียบต้นไม้มันวะเหยียบดอกไม้มันนะ
มันเจอพลัง ไอ้กล้าเหยียบดอกไม้ป่ะ
ไอ้กล้าเหยียบดอกไม้ทำไมกล้า
นายน่ะเป็นแบบนี้ก็ดีแล้ว ยอมรับตัวเองได้แล้วละถ้าเป็นม็อบแล้วก็ต้องทำได้อย่างแน่นอน
เฮ้ยอันนี้อันนี้อันนี้สนุกนะเคยดูปะ
เออเดี๋ยว
พาเลนเลด
เหี้ยเหรอ
นี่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 เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไอ้เหี้ยคุ้นคุ้น
เอาจะลงแบบว่านางเอกมันเป็นสายลับอะไปอยู่ในแบบแฝงในห้องเรียนแล้วก็ฆ่าทุกคนเลยที่อย่างนี้แหละ
อ๋อเคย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 
เดี๋ยวใช่มันเรื่องเดียวกันปะวะที่พระเอกมันพระเอกมัน
สนุกเลยนะ
กูดูแต่กูดูไม่จบมั้งไอ้เหี้ย
มีพลังอะไรอย่าง
นี่เนี่ยไอตัวนี้พระเอกไอเนี่ยพระเอกแต่มันตายแล้วตายตอนแรกเลย
พลังมันคือเหี้ยอะไรวะ
ถ้าจำไม่ผิดเหมือน
ที่มันคล้ายๆบาเรียลบล้าง
ไม่ใช่ลบล้างไอ้เหี้ย
ไม่รู้
จำไม่ได้แล้วป่ะมันเนื้อหามังงะ
ดู
อันนี้จำไม่ได้อ่ะกูเคยดูนะแต่ดูไม่จบอ่ะอันนี้แล้วแต่วะไอ้เหี้ย
ตอนเดียว เคยเห็นใน
สนุกดีเออว่า
เคยเห็นใน TikTok เคยเห็นใน TikTok
อ๋อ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 ไปไหนล่ะเอ้ยโอ้โห
อะไรอะ
กูเรื่องนี้ก็สนุกนะเว้ยแต่บาง
เฮ้ยกู
สนุกอะว่าสนุกว่าสนุกโอ้ยบุญโกเซดอก
กูเลย
กูให้เฉพาะทาง
ว่าสนุก
สนุกเหรอกูดูแล้วกูเฉยๆอ่ะไอ้เหี้ยอันนี้แล้วแต่มึงว่ะกูถ้าส่วนตัวกูเฉยๆเพราะกูไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
สนุก เฉยๆอะ ทำไมวะ
เออเพราะเพราะว่าพระเอกแม่งหมาป่าหมาป่า
กูดูไม่เข้าใจ
หมาป่า
ไม่เข้าใจเหรอมันเล่าเกี่ยวกับพระเอกเลยนะมันเริ่มมาก็พระเอกราวเลยนะ
ไม่ไม่ไม่กูรู้แต่กูไม่เข้าใจไอ้ดาไซ
เอ้าตัวมันลึกลับไงไอ้เหี้ยมันกาวๆแต่มันฉลาดมันมันจะมีฉากย้อนอดีตคือภาคสองเว้ยย้อนอดีตวันนาไซเลยว่ามันเกิดอะไรขึ้นเอ้ยดันกระลอนป่าไอ้เหี้ยคุ้มค่าคุ้มค่ามันต้องดูสักครั้งในชีวิต
กูกู
เออ
กูแม่งมือใหม่ว่ะกูไม่เคยดูเลย
ก็เทพชูยะไง
โอ้ ทำไมล่ะทำไมล่ะดันกระลอนเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ไม่เคยดูอ่ะ
ไอ้หมีนี่อะนะ
ต้องดูสักครั้งในชีวิตนะกูว่า เอาไปดีมากเลยอันนี้ฟรีโอ้ยแกไอ้เหี้ย
เรื่องนี้เอ่อขึ้นหิ้งเลยไหม
คางูยะเราคงไม่ต้องพูดถึงเนาะไอ้เหี้ย
โอ้ยไอ้นี่ไอ้ไอ้นั่นไง
อ๋ออันนี้เคยรู้จักกู้ชาติไอ้
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
กูกูกู
เหี้ย
กูชอบนะ
กูดูไม่เคยดูไม่เคยดูเอาไว้ไหนนี่แม่
กูชอบเลย
กูดู
ให้ดีมากกูให้ดีฮะ
ถ้ามึงชอบการเมืองอ่ะไอ้เหี้ยมึงจะดีมาก
โอ้ยไอ้นนไอ้นุ่นน้ำแตกเลยได้ยินเนี่ย
เว้ยแต่แต่ถ้ามึงถ้ามึงไม่ค่อยชอบมันจะเป็นเฉพาะทางแทน
เฉพาะทางไหมล่ะ เฉพาะทางก็ได้ไอ้เหี้ยแต่กูชอบนะกูชอบนางเอกอะ
เออแต่กูก็ชอบอ่ะ
โอ้ยไอ้เหี้ย
แอสซัสซินอะไรวะ
เอ้ยไอ้นั่นน่ะไอ้ไอ้นักฆ่าต่างโลกอ่ะ
โอ้ยเรื่องนี้มันก็
เออโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งสาย
อ๋อ
service ไอ้สัส
ใช่ไหม
เออเออมันมันเป็น
กูกูคิดอยู่เนี่ย
ไม่ใช่แนว service อะ
มันสาย service ไปวะ
เฉพาะทางแล้วกัน
พวกต่างโลกก็
เอ๊ะมาทาง
เป็นกลางเราเป็นกลางเราเป็นกลาง
เดียกเดียวขึ้นหิ้งเหี้ย
โอ้อันนี้แกมโคตรชอบอันนี้แกมโคตรชอบอะ
โอ้ยไอ้ไอ้แกมมันแตกเลย
ขึ้นหิ้งไอ้เหี้ย
เรื่องนี้ดีมาก
โอ้เรื่องนี้ของดีเลย ดี เอ็กซ์ ดี
อื้อหือเนื้อเรื่องสุดยอดนาน
รุ่นรุ่นดักพุทเปเลย
ก็เรื่องของดีนะว่าเรื่องนมใหญ่ไม่งั้นโรคจิต
รู้ไหม ปึ๊
ไม่เนื้อเรื่องมันสนุก
นมใหญ่
โอ้นานาทีที่
ตอนให้มันดูดนิ้วแค่นั้นแหละ
เอ่อภาคสองตอนหนึ่ง
ไม่มันแรกๆเลยไม่หรอที่ที่เฟ่มัน
น่าจะประมาณนาทีที่สิบมั้ง
แต่กูว่านะศึกมังกรอะสนุกอยู่นะ
เออใช่แต่พลังมังกรแม่งเก่งจริง
เออแต่ ดีกับดีมาก
เออเอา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 
กูให้ดีก่อนไหมนะ
เอาดีมากแล้วกันเพราะเป็นแรกๆนะไม่เก่า
อ่ะ เอาละ
อ่ะมีมากเลย
งั้นก็ได้ก็ได้
ไม่เก่าแบบต้นตำรับอะไรอย่างงี้
อันนี้เออเออเออวันนี้วันนี้อากาศดีมากสลามสโลไลท์
เฮ้ยอันนี้กูชอบ
สโลไลท์อ่ะอันนี้สโลไลท์มากเลย
อันนี้กูชอบไอ้เหี้ย
อ่าเว้นนิดนึงอ่ะ
เอออ่ะอ่ะฮะ
จอมมาร
โอ้ย
อานอส
โอ้ย
เฮ้ยอาร์นอลด์ very good อ่ะ
พระเอกเก่งเทพอ่ะไอ้เหี้ยมันแค่เก่งเวอร์อ่ะมันเลยแบบมีพูดถึงกันอ่ะเอาเฉพาะทางไปได้
อันนั้นแหละเออ
โอ้โหไอ้เหี้ยนายน้อยไอ้สัตว์กูอุตส่าห์ดูเพราะลายเส้นสวยไอ้เหี้ยกูเปิดใจดูต่างโลกเลยนะ กากไหมอันนี้มันภาคแยกเดียวกันอ่ะเอาเฉพาะทางไปแล้วโอ้ยอนาเธอร์
Another เหรอ
ทำไมหน้าตามันคุ้นๆอย่างเลยวะ
กูให้ดีมากอะ
อ่าไปดีป่ะ
ถือว่ายอดเยี่ยม
โอ้ยบาไก่
อันนี้อะไรฮันมะมากี่อะ
บากี้เหรอดีมากไหม
โอ้ย โอ้มัน สนุกนะเว้ย
กูรู้สึกมันก็แอบกาวนิดนึงด้วยนะ
เออดีมากไปดีมากก็ได้
แต่ดีมากนะ
โอ้ย
มันดู
ไอ้เหี้ยเบอร์
เบอร์เซิร์ก
เวอร์
เซิร์กถ้ามึงเป็นมังงะคือมึงจะขึ้นหิ้งถ้ามึงเป็นอนิเมะมึงเอาไปเฉพาะทางเพื่อน
เอาเนื้อเรื่องเอาเนื้อเรื่องอ่ะเรื่องหมามังงะเลยเออ
เนื้อเรื่องเหรอเนื้อเรื่องก็ขึ้นหิ้งอ่ะไอ้เหี้ยเบอร์เซิร์กก็ไม่ต้องคิดอะไรหรอกจริงๆอ่ะ
โอ้ยบล็อก
กูล็อกเหรอ
อืมเอาไว้นี่น่าเอาไว้นี่น่า
เอาไงดีนะ
ถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องข้างบนแล้วเราก็
กูให้ดีเฉย
วาเลวาสไตรเกอร์ก็ให้ดีมาก
เออ
ๆดีมากเหรอ
ให้ดีมากไป
อะไรประมาณนี้ประมาณนี้อุ้ยอยู่ที่เย็นจังเจอแค่ฉันขาชินเลยก็
วินแลนด์ซาก้าเหรอ
กูว่าเรื่องมันก็สนุกดีนะมัน
ไอ้นนท์ได้ดูแล้วแบบน้ำแตกเลย
ไอ้เหี้ยกูเห็นแกน้ำแตกหลายรอบแล้วนะ
มัน มันก็แค่สู้กันอะ
I don't have anime อ่ะเออ
กูไม่เคยดูอ่ะไอ้เหี้ย
ไอ้ไอ้เคยดูจบปะดูจบปะ
ไม่จบไม่จบแต่กูเฉยๆนะเว้ย
เฉยๆอ่ะ
อ่าเอา
มันก็เหมือนตีกันอะไม่มีอะไรมากเหมือนรบกันอะ
ตามตามกระแสก็ไม่ก่อนนะ ดูเอโซซีสภาคต่อยังไม่ได้ดู
กูไม่ได้ดูเลย
เออภาคต่อไม่ได้ดูเหมือนกัน
กูดูตอนเดียวแล้วกูเลิกเลยมั้ง
มันเออมันเรื่องมันเฉยๆถ้าเทียบกับยุคยุคเนี่ยแต่สมัยก่อนอะสนุกจริง
ดีเฉยๆไหม
เอาไปดีธรรมดาพอไป ไฟฟอร์ดเหรอไอ้พอดีนะ
ไฟฟอร์ส
เออแต่กูชอบเอฟเฟกต์นะเว้ยเอฟเฟกต์
อ่าแอนิเมชันดี
ตูมหาเออ
เออ
อุ้ย จิบูโวเซกาอีซาเลมูโคทิอัสไงเฮียต้องไปดูสักครั้งในชีวิตนะ
อะไรอ่ะ อ๋อ เหี้ย
โอ้
จริง
โอ้
จริง
โอ้
<laughs>
มึงอย่ามึงอย่าไปมองว่าภาพไม่สวยเว้ยไอ้เหี้ยดีจริง
เออสวยมึงก็สะกดผิดด้วยสวยมึงก็สะกดผิดด้วย
มึงให้กูดูหุ่นยนต์เหรอมึงให้กูดูหุ่นยนต์เหรอ
Ach nein! Ringe!
ไม่ใช่หุ่นยนต์กูให้มึงดูตอนแรกพอมึงจะไม่ได้มีเพียงแค่หุ่นยนต์เว้ยมึงจะดูว่ากีอาร์ตมันเท่ขนาดไหนไอ้เหี้ย
มันมันขี่อะไรวะมันเป็นหุ่นยนต์ใช่ไหม
หุ่นยนต์อ่ะคือคือเรื่องรองหุ่นยนต์อ่ะเรื่องหลักคือกี
เนี่ย
เอาเหรอ
อาร์ตของมันเว้ยเนี่ยดวงตามันอ่ะโคตรเท่อ่ะไอ้เหี้ย
โอ้
จริงสวยมึงก็สะกดผิดด้วย
มึงให้กูดูหุ่นยนต์เหรอ
そうですか。では分かりやすくお話ししましょう。我を認めよ。だからそんな冗談はもうやめないと。
โอ้ย
เรื่องอะไรเอ่ย
เชียเตียวเชีย
เฮ้ย
อ๋อโตเกียวกูลเหรอ
เตียว
ไอ้กูมันสนุกนะเว้ยพระเอกมันมีหลายบุคลิกมั้ง
ไม่เคยดูอ่ะ
ภาคแรกโคตรหนุกอ่ะกูเดาไม่ถูกเลยมันเป็นอะไรขึ้น
ใช่ปะ
ผมไม่เคยดู
ราชาตาเดียว
ภาคสองมัน
เอาเลยเพื่อน
โตเกียวกูเหรอโตเกียวกูกูไม่ชอบภาคท้ายอ่ะเอาแค่ดีพอ
อืม
โอ้ภาครีอย่าไปพูดถึงเลยเฮียแต่จริงว่าถ้ากูไม่อ่านมังงะมาแล้วกูมาดูเมะเลยกูงงงงงงไปแต่ตาแตกอันนี้ไอ้ซอมบี้อะซอมบี้
ไอ้ ซอมบี้อ่ะ
เฉพาะทางไปสายโซบีอันนี้ก็เฉพาะทางไปภาคอินเด็กโจ
เฮ้ยโจ
โอ้ย
โ
โจ้ขึ้น
โอ้ย
จ
หิ้งขึ้นหิ้ง
ด้วยด้วยเอาขึ้นที่เลยด้วยความสามารถของแฟนพันธุ์แท้แล้วก็
คิวลาคิวกันไกลกันไกล
ไม่เคยดูอ่ะเนี่ย
ไม่เคยมันเป็นการ์ตูนที่ผู้ชายกับพระเอกอะไรสักอย่าง
ลูกผู้ชายเขาดูกันเหรอ
ไม่กูไม่รู้กูดูโจโจ้
ดูโจโจ้นี่คือรู้จักแต่เรื่องเดียวใช่ไหม
อีวาเกเรียน
ขึ้นหิ้งดีรอเหี้ยอะไรอะ
ไม่แต่
โซโนมาเกนิ
ในเรื่องบางอันกูก็งงนะอีวาเกเลียนเนี่ยมันก็แอบ
บาบาทอส
service อยู่นะไม่บอกมาท้อเลยนะ
ไอ้เหี้ยบาบาทอสเลยนะ
ไอ้ ท้อเลยนะ
บาบาทอสเลยนะโอ้ยเร็วกันเร็วกันมันดีมากโอ้ยโตเกียวรีเวเจอร์
เอ้ยแต่ในเรื่องมันสนุกนี่
สนุกสนุกแต่งานภาพมันไปไม่ถึงมันว่ะไอ้เชี่ย
กูเคยดูนะ
ภาพภาพมันไม่ค่อยดีเอ้ยเอาดีมากไหม
มันถ้าเดินภาพเหมือนวินเวเกอร์นะกูบอกเลยประมาณนี้เลยน้องไปคัสรูมอันนี้อันนี้สนุก
อันนี้มันขายผู้หญิงอ่ะ
เออสนุกจริง
ภาคสองสนุกแต่ภาคแรกมันขายผู้หญิงจริงมันดูกูดูแบบ
อ่า อ่าอ่า
ดูไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะดูแบบเออดีไซน์ก็สวยดีนะมันก็มันเปิดอ่ะมันเปิด
อ๋อกูว่าแล้วกูดูไม่ถึงนี่เองกูดูแค่ภาคแรกกูก็เลิกดูเลย
เอาเลย
มันดีภาคหลังอะเอาไว้นี่ก่อนนะ
อ่าดีดีพี่ไอ
เออก็ได้
อันนี้อะไรเนี่ยไอ้วิชา
อันเนี้ยอุ้ย อันนี้ไม่ได้ดูอ่ะ
เกือบไม่ทันเกือบไม่ทันว่ะเกือบไม่ทัน
อินุยาชา
ไม่ทัน
ไม่เคย
แต่กูว่าน่าจะสนุกนะ
ไม่รู้ ไม่รู้โซอิเตอร์ไม่เคยดูว่าจะดูอยู่
ไอ้นี่อะไรอ่ะไม่ใช่ไม่เคยดู
เฮ้ยโซยเตอร์โซยเตอร์โซยเตอร์เฉพาะทางว่ะ
เออ
ทำไมวะ
ไม่รู้อะแต่กูตอนกูดูกูรู้สึกไม่ค่อยชอบอะแต่กูก็เห็นมีคนชอบเยอะนะ
โอ้ยอันนี้สนุกนะอันนี้ต่างโลกอ่ะ
ในเก่าปะ
อีซาโยอีอ่ะไอ้เหี้ย
ไม่เคยดู
ไม่เคยดูเหรอ
เคยเคยเห็นเคยเห็นเคยเห็นแต่จำไม่ได้เคยเห็นแต่จำไม่ได้เคยเห็นแต่จำไม่ได้
ไม่เคยว่ะ
คือมึงพลาดแล้วล่ะกูบอกเลยอ่ะเอาไปดีมาก โอ้ยซันเลียวิชานี่
โอ้ยอันนี้ไอ้เหี้ยเชียนเห็นน้ำตาเลยอะ
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้โหเหี้ยเอาไปไหนแล้ววะอีที่นี่โอ้โหกากไอ้สัตว์มันโนโนไซแทง
กูให้ อันนี้กูชอบนะ
มันชิวๆนะ
เออ
เฮ้ยน้องโล่
มันก็เก่งนะ
ดีกับดี
ดี
สนุกดี
มาก
ดีฮะ
เออดีไป
ไซโคพาธมันเครียด
ไม่เคยดู
ไม่รู้จักว่ะ
มันมันมันเครียดแบบไม่มันแบบเครียดแบบไม่ผ่อนแบบไม่มีตอนพักอะถ้าว่าถึงเนื้อเรื่องอะถ้าว่าถึงเนื้อเรื่องแล้วก็สนุกนะแต่มันต่อเนื่องกันไปอะมันไม่มีช่วงพักอะ
ใคร
อ๋อจันทราเหรอ
จันทาปะไอเนี่ยเขาว่าดีอยู่นะ
ภาคแรก
ไอเซ
ภาคแรกกูไม่
เขาว่าไหน
เลอร์มูนเหรอ
ค่อยชอบแต่ภาคสองกูโอเคอะ
เออกูกูเฉยๆนะแต่กูว่ามันสนุกเลย
โอ้ตูดูดู
เริ่มละ
กูวันพันแมนนะ
ดูดูดู
แมน
โอ้ย นี่จบวามาตาโทนี่
โอ้ย
โซเอาประมาณนี้
เอ้ยใครกันจะไม่ชอบไอ้เหี้ยอายาโนะโกโจอะ
เฮ้ย เฮีย
ถ้านับนิยายกูจะให้ตรงนี้แต่ถ้าเมะประมาณนี้มันตัดเยอะ
นิยายกูไม่ได้อ่าน
เมฟมันถึงไหนแล้ววะ
นิยายโคตรสนุกอะไอ้เหี้ย
ดูเมะอย่างเดียว
Classroom of Elite มันมีภาคเมื่อก่อนภาคสามอยู่
เฮ้ย เฮ้ยแต่แต่เบอร์เซิร์กเราเราก็นับแบบนิยายด้วยนะเราเอามันขึ้นหิ้งเลยไหมล่ะ
ใช่ใช่
โอ้โอ้ โอ้
โอ้ย
กูอ่านแล้วกูน้ำแตกเลยไอ้เหี้ย
โอ้ย
โอ้ย
เนี่ยกูคาไม่ถึงอะมันพลิกล็อกไปพลิกล็อกมาไม่เคยดูไม่เคยดูไอ้ที่นี่กากสัตว์
ไอ้อ๋อเอากากเออ
ว่าตอนเด็กอะกูดูมันไม่คิดอะไรสนุกมากแต่พอมาดูกับมันตอนโตอะตามที่เขาด่ากันเลยไอ้เหี้ยแม่งตอนเด็กกูดูเรื่องไปได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
โอเคงั้นไว้ตรงนั้นแหละ
แม่ง จู่ๆพระเอกนางเอกมันก็มาตรงนี้ตรงนู้นแล้วก็เจอโน่นนี่นั่นตายนู่นนี่นั่นแล้วตุ้มตามตามตาม เฮ้ยอันนี้สนุกอันนี้สนุก
ไม่เหี้ยจะขึ้นหิ้งหรือว่าดีมากดีวะ
ว่าแต่ ปล่อย
ในเรื่องมันปริศนาผมเหมือนคนนั้นอะ
วันนี้มีคนใช้บริการดู
คือถ้ามันมีคนทำอะไรพระเอกมันจะนี่ใช่ไหม
ดูโจโจ้นี่คือรู้จักแต่เรื่องเดียวใช่ไหม
เกต
เฮ้ยมึงมึงเหมือนที่กูมองไม่เห็นเกรดมันเรื่องเดียวกันบอที่กูดูโอ้โหนี่ไง
เอาไปไหนดี
ใช่ใช่ใช่
เนี่ยนี่นี่นี่อันเนี้ย
อ๋ออันอันนี้อันนี้กูเคยดูมันก็เหมือนแบบต่างโลกอ่ะ
ก็สนุกอยู่นะ
ทหารละไปต่างโลกอ่ะมันก็ยิงอ่ะไอ้
เออ
ไม่ใช่ว่าในนี้เจ็ด
เหี้ย
แต่เขาบอกว่าดีนะเขาบอกว่าดีนะ
สิบเปอร์เซ็นต์เป็นต่างโลกเหรอวะ
เออแต่เขาเขาว่างั้นนะ
มันมันก็สนุกดีนะ
กูว่าสนุกอยู่อะ
อ่าอ่าโอ้ย Tower of God แกเดี๋ยวมัน go แกเดี๋ยวมัน go
เออ Tower of God สนุก สนุก
Tower of God ค้าง
สนุกใช่ไหม
ชอบชอบ
ไปเลย
ไม่เคยดู
แต่ภาคสองอะ
เอ้ยแต่ภาคสองกูกูงงๆนะ
กูไม่กล้าดูกูไม่กล้าดูเห็นภาพกูไม่กล้าดูเลยอันนี้เคนชินครับเคนชินกูดูแค่ live action กูว่าสนุกดีนะเฮ้ยอันนี้อันนี้นี่
ไอ
เฮ้ย
ไม่รู้ไม่รู้
ไอ้แวมไพร์
เออเคยดูอยู่
เนื้อเรื่อง
กูว่า
ไม่รู้
เฮ้ย
กูว่า
เนื้อเรื่อง
กูชอบเรื่องนี้กูชอบเรื่องนี้กูชอบแต่แต่มันเซอร์วิสอะ
กูว่านะเอาจริงปะ มันมันมันแหวกแนวมากเลยจากซีซั่นนั้นอ่ะคือแบบเรื่องเฮียเนี่ยคือมันแบบขึ้นหิ้งมาแล้วแบบคะแนนมันสูงปี๊ดเลยอ่ะเฮ้ยไอเฮียอุ้ยไอไอพวก
เซอร์วิสอะ
หมอ
เฮ้ยคือ
ครูอ้วน
ยาปะ
คือมันมันคือต่างโลกอะ
นี่มันครูไอไอพวกครูอ้วนนี่คือแบบน้ำแตกเลยเห็นน้องไปอ่ะน้องชายพระเอกไปอ่ะน้ำแตกเลย
กูกล้าหิวเหรอ
มึงมึงเป็นเฮีย
ไม่ใช่อ๋อไอ้กูนึกออกแล้วที่มาถึงตอนแรกแม่งเป็นเด็กอะแล้วแม่งไปเจอหมาป่าไอ้เหี้ย
เออใช่
เอ้ย
โอเคอยู่อะ
เรื่องเรื่องนี้
อุ้ย
เกิดชาตินี้เหรอ
กูว่าก็สนุกอยู่นะ
โอ
โอเค้
เกิดจากนี้ดีต้องเทพ
โอ้ย
โอ้เอาไอ้รวมบางอะไหมล่ะ
ไม่
กูไม่ชอบอ่ะพวกมึงว่าไงอ่ะ
หรอไม่ชอบอะ
โอ้ดีมาก
อ่ะแล้วแล้ว
กูกูชอบภาคแรกภาคเดียวอะ
อ่ะก็งั้นเอาไปดีไป
อ่ะดีมากไป
แต่กูก็ชอบอยู่อะ
ไอ้เหี้ยนี่ด้วย
โอ้ยเฮียโตโตบ้านเลย
เอ้ยเดี๋ยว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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกูว่าไอ้เหี้ยเอาไอ้ตู้เย็นเมื่อกี้ไปกาวดีกว่าไอ้เหี้ยคนเหี้ยแบกตู้เย็นไปมา
อันนี้ไม่เคยดูอันนี้กูไม่เคยดู
<laughs>
ไอ้ไม่ตู้กดของอ่ะเออ
เออ หิวแล้วกูกูหิวกูหิวนี่นี่เอาของให้
ควยเกิดใหม่เป็นโตกด
เออ
มึงดูกันด้วยเออมึงว่างกันจังวะไอ้เหี้ย
คอ
ไอ
เกิดเป็นหมูกูก็ดูนะ
้นี่ปะ นัวปะไอ้เรื่องนี้นัวปะ
<laughs>
ใช่ใช่ใช่แต่กูไม่เคยดูอ่ะ
อันนี้ใช่ใช่ใช่เอาไปไหน ไม่เคยดู
ไม่เคยดูไอ้เหี้ย
มันเป็นเกมด้วยนี่
เออนั่นแหละ
เกมใช่ปะ
อ๋อเนียโตเมต้า
มันทำมาจากเกมไอ้เหี้ย
อ๋อเนีย
โอ้มาจากเกมเหรอ
รู้สึกไอ้เหี้ยไอ้ผู้ชายตายห่ามั้งหรือเปล่าวะ
เอ ทูบี
อ้าวเฮ้ย spoil เออ
อ่ะ spoil เฉยเลยอ่ะ
เฮ้ย spoil
จำไม่ได
ดูไม่
้
ไม่ดูอยู่แล้ว
เป็นไหมอ่ะ
อะไรไม่รู้ spoil กันเลยเหรอ
ดูการ์ตูนเป็นหรือเปล่าเว้ยโอ้ย
เคย
ดีตู้เย็นเขาว่าจุด โอ้ยเอ็กซ์ซิกเลยเหรอ
ไอ้เหี้ย
เรื่องนี้ค่อนข้างจะดีนะ
โอ้ย โอ้ยมานี่มามานี่มา
ดี
ดีสุดๆเลย
มันจะดีมากที่มันมี
เรื่องอะไรอ่ะ
กูชอบมากอ่ะ
ภาคต่อ
มองไม่เห็นอะเรื่องอะไรอ่ะ
นี่ไงเอ็กซิสไงโอ้ยไ
ที่ซิ
ชอบ
ลตาโซลาเอใครไปร้องไห้มากูตบเลยไอ้เหี้ย
มันไม่มันไม่มีเขียนต่อนี่เพราะว่าคนเขียนตายปะมันไม่มันไม่มีเขียนต่อนี่เพราะว่าคนเขียนตายปะ
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้ไอ้โอ้ยโอ้ยกูทนตัดมึงมานานแล้วโอ้ยไอ้โอ้ย โอ้ยไอ้ไอ้ไอ้
ดราม่าเหรอไอ้เหี้ย
ตายเหี้ยเขาเขาจะมาแจกลายเซ็นงานหนังสืออยู่เลยเขาตายเหี้ยอะไรเหี้ย
อ้าวเหรอไม่ใช่เหรอเขาหยุดเขียนปะ
เฮ้ยไอ้แม่งแช่งไอ้เหี้ย
ไม่กูจำไม่ได้ที่บางคนไม่ก็ตายหูบางคนไม่ก็ไม่เขียน
เออ
เฮ้ยขี้ปากเสีย
ต่อ
เนี่ยวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ยเขามาแจกลายเซ็นหนังสือเนี่ย
อ้าว
ใช่เหรอ
ยี่สิบเก้าอะไร
เออเนี่ยกูก็จะไปอยู่เนี่ย
เขาไม่เขียนต่อถูกไหมเรื่องเนี้ย
มีนาเหรอ
นี่ไงไม่เขียนต่ออะไรของมึงวะไอ้ไอ้เหี้ยเขาจะมาแจกลายเซ็นอยู่ในหนังสืออยู่เลยเขาไม่เขียนต่อหาอะไรวะไอ้เหี้ย
เอ้าจำไม่ได้ไอ้
คนแน่นมากเลยนะ
มีก็แปดคนนี้เขาบอกอยู่จะมาแจกลายเซ็นมึง
เหี้ย
ไอ้เหี้ยงั้นเนี่ยเขาประกาศอยู่เนี่ยเขาประกาศอยู่เนี่ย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 เตรียมพบแจกลายเซ็นลายเซ็นเนี่ย
ยังจะ
มึงไปดู
มันเบอร์ยังไง
มึงไปดูเลยอ่ะแล้วพระเอกเขาชื่อเขาเรียกยมทูต
ยมทูตไร้หัวโอ้ย
ไอ้เหี้ย
อันนี้ นะนะโอ้ อืมเอาไปดีป่ะ
เรื่องอะไรไม่เคยเด้อ
นานาโอะไงไอ้เจ็ดดาบมานะ
อ๋อเจดามันเหรอ
นี่ไง
เอ๊ะ
อ๋ออ๋อกูเคยดูกูเคยดูกูเคยดู
เอ๊ะเหมือนเคยมีคนแนะนำกู
กูแนะนำมึง
พระเอก พระเอกมันอะไรแม่มันตายปะใช่ปะเรื่องนี้ปะ
ใช่ใช่แม่แม่มันแค้นมันแค้นคนฆ่าแม่เว้ย
เออคนลงเออ
เอ้ยมันกำลัง
เอ่อ
ครูอะครูในโรงเรียนมึงอะ
จะฆ่าครูแม่งทุกคนเลยเฮียโอ้ย
เรื่องอะไรอ่ะ
กูไม่เคยดูไอ้เฮียแต่เขาว่ากระแสมันค่อนข้างแรงเลย Zero Two อะ
อ๋อ Zero Two เห รอ
Riding the Fang Riding the Fang ไอเทียนได้เห็นแล้วโอ้ยไอเทียนไอเทียนน้ำแตก
ลาลิงอินเดอะแฟงไอเทียน
โอ้ยไอเทียนกูให้
อ๋ออ๋อ
ชอบไอเทียน
ขึ้น
เอาเรื่องนี้กูดูกูชอบนะ
ชอบ
ไอเทียนจะให้มันขึ้นหิ้งเลยนะถ้าเป็นไอเทียน
ไอเทียนมันจะขึ้นหิ้งเลยอะถ้าเป็นไอเทียนจะขึ้นหิ้ง
เอ้ยมึงมึงไปพูด Zero Two เลยมันร้องอะ
อุ้ย
เรื่องอะไรวะ
ไอ้นี่ไง ไอ้ทำไมมึงพลาดเรื่องเด็ดเยอะจังวะ
กูมองไม่
กูที่
อ๋อ
เห็น
ข่าวไอ้เหี้ย
อ๋อซีรีส์ข่าวอ่ะอ๋อโอเคเคยดูแล้ว
เออเพลงอย่างพอ
ไอ้เหี้ย
เรื่องอะไรวะ
กูร้องแม่งทั้งวันร้องไห้ด้วย
โอ้ยมันมันมันร้องไห้ด้วยอย่าไปดูเลยมันหลอกมือให้ไปตับแตกอะ
อืม
ดราม่าไงดราม่า
เออ เพลงโคตรเพอพอเป็นไรเพราะบรรลมอวยขนาดนี้แล้วก็เอาไปดีมากเลยนะ
อืม เห็นติมมาก
ไอ้เชี่ยเทพเกลือเหี้ยเทพเกลือสนุกนะ
พอดูมา
เฮ้ยกูว่ามันเออในเรื่องมันโอเคอยู่นะ
เรื่องที่เหนียวเทพเผือก
ว่าสนุกนะ
เออ
ยิ่งยิ่งพาสองคนอยู่อะ
เฮ้ยแต่ไอเรื่องเมื่อกี้ไอที่ไอที่มึงเอาใส่เข้าไปอะไอใส่
อ๋อ
อันไหนอะ
ชุดอะล่างซ้าย
ล่างซ้ายอันนี้
อันที่สองอะเออ
อันไหนอันนี้
อันสองเออเนี่ยเนี่ยเออเนี่ยมึงต้องเคยดูสิมันต้องมีคนเคยดูป่ะเรื่องเนี้ย
เรื่องเกี่ยวกับอะไร
เรื่องอะไรมึง search ให้กูดิ
อ๋อเฮีย
พระเอกมั้งพระเอกมันเป็นมัน
พระเอกมัน
มันเป็นปีศาจเหรอไม่รู้
โอ้ยอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่รู้
มันไม่ใช่ปีศาจพระเอก
อ๋ออ๋อ
พระเอกพระ
มันเหมือนโดนสาปมั้ง
พระเอกเออมันแปลงร่างเป็นไอ้เหี้ยนี่ได้อะแล้วผู้หญิงไม่เข้าไป
ใช่แล้วก็จะมีคนขับข้างในได้เว้ย
เออไม่มันเอามันมันก็ขับเองได้ไม่ใช่เหรอ
แล้วส่วนแล้วผู้หญิงมันเป็นคน ควบคุมร่างกายให้
สนุกอ่ะ
กูไม่เคยดูอ่ะเอาเถอะว่ะ
มันมันแนวเหี้ยอะไรไม่รู้อะ
กูไม่เคยดู
เคยดูจริงไหม
เออ
ดูโจโจ้นี่คือรู้จักแต่เรื่องเดียวใช่ไหมแนวต่อสู้
กูเคยดูแต่กูลืมอะกูให้เป็นแนว
อ่า
service ก็ได้นะเหี้ย
เอาไปไหนดีไหมหรืออะไรจะทาง
เออเซอร์เซอร์วิสเหรอใช่ก็
เหมือนเหมือนแม่งใส่เสื้อผ้าเข้าไม่ได้เพราะว่าเสื้อผ้ามันจะนี่มั้ง
ละลาย
ละลาย
แล้วแต่ว่ะ
เอาไปไหน
มันใส่แค่ชั้นในไอ้เหี้ยเฉพาะทางก็ได้เอ้ยดีก็ได้ดี
ไอ้ยมึงโฟกัสก่อนโฟกัสก่อนสั้นในเหี้ยอะไรวะโอ้ย
ดีดีดี
ไออันนี้เคยดูอยู่
เฮ้ยแต่เรื่องนี้โอเคนะเรื่องนี้โอเคนะกูชอบดูนะ
อันนี้โอเคอันนี้โอเคกูเพิ่งดู
กูดูอยู่
เรื่องอะไรอ่ะอันเนี้ย
เมื่อสองเดือนก่อนเองมั้ง
อันนี้เรื่องอะไรวะ
ดีกับดีมากเหรอไม่ไม่ขึ้นหิ้งอ่ะ
มันมันมันเป็นอารมณ์เหมือนละครเปล่าวะไม่ไม่รู้มันเรียกว่าอะไรวะ
มันเป็น เกือบเป็นนางร้ายมั้งเออใช่ใช่ใช่
ใช่ใช่
เออใช่ใช่
มันมันจะไปจีบอายุกับตัวร้ายของนิยายมั้ง
ไอจอมมารบอกว่าวะไอ้เหี้ย
เออเออนั่นแหละสักอย่างนั่นแหละ
มัน
ไอ้เหี้ยแต่
เอ้ยเอ้
ไอ้เหี้ย
สนุกอยู่
ยซอมบี้เนี่ยร้อย
ไอ้เหี้ยนี่แม่ง
ซอมร้อยเหรอ
วันเนี่ย
overrate ชิบหายเลยอะตอนแรกสนุกมะ
เฮ้ยสองร้อย
หลังๆมันมันเหมือนกระแสมันเงียบมันโดนมันโดนอะไรกบวะ
ไม่รู้ว่ะ
จำไม่ได้ว่ะ
เอา
แต่ตอนแรกกระแสดีจริง
ไอ้เหี้ยมันมามันมันมาก่อนเรื่องเหี้ยอะไรอ่ะแล้วก็โดนเรื่องนั้นกลบไปเลย
เอานี่มาวะ
เอ้ย
ไอ้อันนี้มันนี่เนี่ยอะไรวะ
บันทึกสงครามของยายเผด็จการปะ
กูดูแค่สองตอนเองนะเว้ย
เออใช่ใช่ใช่
กูให้ดี
เนี่ย
มาก
เคยดูอ่ะ
เนื้อเนื้อเรื่องมันก็เหมือนแบบออกรบอะ
กูชอบนะ
ฮะ
ดีมาก
เฮ้ยไอไอเรื่องนี้กูเคยดู
ชอบจริงเลย
ไอ้เหี้ยแม่งอะไร
อะไรปะทูมเหรอ
พุ่งมา <laughs> มันเป็น survival ในเกาะร้างเว้ย
เหมือนเหมือนมันโดนจับแล้วมันเข้าไปอยู่ในเกาะมั้ง
ใช่ survival ในเกาะร้างไง
ไม่ให้สู้กันอะเอ้ยกูว่าสนุกดีนะ
เอาถ้าเปรียบเทียบเรื่องขบวนกับเนี่ย
โคตรเก่าเลยเฮีย
เรื่องหลานจอมปาด
เคยดูเคยดูเคยดูเฮ้ย
หลานจำป่าเหรอ
สนุกนะเว้ย
เนี่ยมันก็ขายอะแต่กูให้ดีนะ
ต่างโลกพระเอกเทพมีฮาเลม
แต่ดีเฉยๆไหมกูไม่ได้ดีมาก
เออ มัน อะมันอะไรนะเว้ย
อย่าเป็นเรื่องมากอย่าเรื่องมาก
ไอ้น่าแหละ
ไอ้ที่นี่เหมือนกันไอ้เรื่องต่อไปที่เนี่ยสมาร์ทโฟนเนี่ยมันก็แค่แบบมาถึงแม่งมีสมาร์ทโฟนด้วยอะ
กาวไอ้เหี้ยกูให้กาว
ก้าวอ่ะอ่ะขยับไหม
เออ
กูรู้สึกกาวมันไม่กาวมันกาวแทน
เรื่องที่เนี่ยอะไรเนี่ยเคยเห็นไม่เคยดูอ่ะ
ซื้
ไม่ดู
มเดนมาร์กเหรออ๋ออันนี้เคยดูไอ้เหี้ยเออไอ้สัตว์กูยังไม่เคยดูได้ไงวะกูดูไปสองรอบ
เอ้ยเดนมาร์กเหรอ นี่เดนมาร์กเหรอเอ้ยอันนี้เคยดู เออเนี่ยทำไมพวกกูไม่รู้อะ
เอ้ยทำไมผมโง่อย่างวะฮะ
มันคือมันมาถึงมัน
ด
ทำไมเปโดอย่างวะเหี้ย
ก็
ี
อะไรเนี่ยโอ้ย
เอดี
โอ้
โอ้ยฮาเลมจังเลยมันมันมันมาขายฮาเลมจังเลยมันดีไหมเนี่ย
ไอชอบเลย
ไม่ใช่ เนาะมันไม่มันเก่งนะเว้ยมันเก่งนะเว้ยเด็กมันเก่งนะเว้ย
งั้น ไป
กูถามมันดีไหมไม่ถามมันเก่งหรือไม่เก่งอันนี้เพลินดีนะ
ไปเฉพาะทางไหม
เคยเคยเห็นคำถาม
อันนี้คนเขาชอบกันเยอะเลยนะเว้ย
เฮ้ยมันสนุกจริงมันจะเป็นแบบอ่าพระราชาตั้งเออเขาเรียกอะไรพระยาโอพระโอรสเหรอไม่รู้อ่ะไทยไม่รู้เฮียไม่รู้อ่ะเป็นราชาองค์น้อยๆที่แบบต้องพิสูจน์ตัวเองว่าเป็นคู่ควรตำแหน่งราชาอะไรเงี้ยลงมังกรไม่เคยดูไม่เคย
เออ เออ
โอ้ยไม่เคยดูเอ้ยไอ
ดูไม่เคยดูไม่เคยดูมาเลย
โอเคถือว่าเราจัด tier สำเร็จ้แล้วนะ
โอ้จบแล้วเย
โอ
นะ
โอ้เยอะที่ดูแล้วไม่เคยดูเยอะที่สุดตบมือสรุปก็คือ
้ย
แคปแคปแคป
แนะนำให้ไปดูเทพยูยูตะนะครับ
เนบิวตาหาเลยวะครับนี่นะครับโยจ้า
ยูยะไอ้เหี้ย
อายูยะ
เจชี้ชี้ขึ้นไปใหม่ขึ้นไปใหม่
เทพยูยะนะครับ
เป็นไปหาเลยวะ
ขึ้นหิ้งพวกมึงอ่ะ
ไอชิ
อะ
ถือว่ามันก็ประมาณนี้นะฮะอภิยาคงต้องขอตัวไปก่อน
นั่นนะ น่าถือว่าบอลนี่นะสำหรับ
เออประมาณนี้
บอลของเรา
เออทำไมมันมีแค่บาบาจอสอันเดียววะไอ้เหี้ย
กูว่าแล้วต้องเอาไปอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ย
ทำไมไม่มีการหน้าภาคอื่นเลยมีภาคเดียวคนดู
มันจะเอาไปตำรวจได้ยังไง
เออไอ้เหี้ยมึง
เขาจัดที่เขามีภาคภาคเดียวเลยเหรอวะ
มึงดูนารูโตะดิไอ้เหี้ย
เออ เออเออเออ
แม่งออกมาสามอันเลย
เออจริงๆอะไรวะ
กูชอบสามภาคเลยวะแต่โบรุโต
二人歌を続けるんだね。